ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
Pooh Official
และตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากเกาะราชานะคะ รายงานสดที่เกาะราชาค่ะ คือเราลืมอัดถ่ายตอนเช้านะคะ เราก็เลยมาอัดตอนบ่ายแทน ก็ พลาดช็อตเด็ดเยอะมาก เนาะ
ใช่
คือช็อตเด็ดแบบเราเล่นน้ำเงี้ย โอ้โห อดเลยทุกคนอดเลย แต่ว่าเรามีรูปให้นะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะ แล้วเจอกันจ้า นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชายฝั่งนะคะ เรามาอีกฝั่งหนึ่งเรามาอีกเกาะหนึ่งเนาะ เนี่ยน้ำใสมาก แล้วคืออยากจะบอกว่าตอนนั้นเราเห็นฉลามวาฬด้วย แต่ว่าเราพลาด เราพลาดไป เราไม่เห็นน้องไปแล้ว เพราะว่าน้องหนีเราไง น้องกลัว วิวสวยมากเลยนะคะ นี่น้ำเขียวทะเล เอ้ยน้ำ สีฟ้าน้ำทะเลสวยมากเขียวเลยนะคะ จ้ะ ทุกคนตอนนี้เรา ออกมาจากเกาะแล้วนะคะ หลังจากที่เล่นน้ำกันเสร็จ เราก็มาอีกเกาะหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น แนวปะการังนะคะ จะเป็นทะเลค่ะ หาดสวยมาก แล้วก็ตามมาด้วยคุณคนนี้นะคะ สภาพยับเยินมาก ระวังด้วยระวังด้วย ตากล้องอะควรระวัง นี่วิวดีมากเดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนกันปะ วันนี้เรามาอีกเกาะหนึ่งดิฉันไม่ได้มาหาของกินนะคะ มาเล่นน้ำค่ะ ไปค่ะ จอยๆกันค่ะวู้ ระวังปะการังด้วยหรือหอยเม่นด้วย อุ้ยตกใจหมดนึกว่าหอยเม่น
<laughs>
อ๋อหินอันนี้เป็นโขดหินเด้อทุกคนเดี๋ยวกล้องอินฟราเรดให้ดูหน่อย
นี่
เออ นั่นแหละ คือมันจะเป็นหินทั้งหมดแล้วแถวเนี้ยจะเป็นที่จอดเรือ ดูสิน่ะแม้เขาไปเล่นฝั่งนู้นกันหมดไปเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ไปค่ะทุกคน
ไปค่ะ มาแล้วมาแล้ว
นี่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทรายนะคะ ดูทรายขออนุญาตนะคะ นี่ทรายสวยมาก ปล่อย ทรายสวยมากนอกจากนี้ยังมีปูมีหอยเม่นตามตรงนี้ แล้วก็มีปลาตัวใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวที่ถ่ายไป โอเค ตอนนี้เราเจออะไรคะคุณเอ๋ย
ตอนนี้นะคะเราเจอแมงกะพรุนค่ะ
อย่าไปใกล้นะคะทุกคนอันตรายมากแมงกะพรุนตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ ถ้าโดนทีเดียวนี่คือมีสิทธิ์เข้าโรงพยาบาลได้นะคะ พิษมันแรงมาก
มีสิทธิ์ต้องโทรหนึ่งหกเก้านะคะ
เนี่ยดูดิทุกคน เห็นไหมแมงกะพรุน แมงกะพรุนทุกคนเนี่ยโอ้ยเบอร์เริ่มเลย ออกห่างๆก่อน
แล้วทำไม
ทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นเล่นฝั่งอื่นไหมเราไปเล่นฝั่งอื่น
เล่นฟังอื่น
ไปไปฝั่งอื่นก่อนเพราะว่ามีแมงกะพรุน
แมงกะพรุนไปแล้ว เนื้อมันหนาว
เดี๋ยวมันก็จะมาเกยหาดนะคะทุกคน เพราะว่ารอบก่อนเมื่อวานนี้ก็เจอนะคะที่หาดตรงแบบตอนที่มันเกยหาดอะหงายท้องคว่ำมาเลย เดี๋ยวเรา ปล่อยน้องเข้าไปก่อนนอนนะคะทุกคน เราเล่นกัน เราแบ่งฝั่ง เรา ปล่อยให้มันอยู่ส่วนมันนะป่ะ จอยๆกันค่ะคนคะตอนนี้เรากำลังออกจากเกาะนะคะ เดี๋ยวพามาชมทะเลสวยๆกันนะคะนี่ เปียกฉ่ำเลยจ้า ตอนนี้มีหอยเม่น
มีปลาเยอะ
โอ้บอกมาแล้วบอกว่าเรือมาแล้วกวักมือเรียกสอกับลุงเนี่ยลุงนั่งอยู่เนี่ย
มีปลาเต็มเลย
นี่ทุกคนปลาตึมเลย นี่ปลาตึมเลยเป็นฝูง มีหลายสีซะด้วย
นู่นปลาแปดเก้า
ไหน
โอ้โห
ไหนปลาปลาเลยนะ
ทีมเดี๋ยวก็ตกหรอก
นี่
นี่ปูป่ะ
ปูเหรอ
เนี่ยปูเนี่ย เกาะเนี่ยอยู่เห็นปะ น่าจะเทียบตรงนู้นนะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมปู ตรงไหนไปข้างหน้าเลยปะเรือมาแล้ว
Taylor Swift.
Fearless. Speak now.
nineteen eighty-nine.
Reputations. Folklore. Evermore. Midnight.